สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ในวันนี้เรามาไขรหัสชีวิตของผู้คนในราศีต่างๆกันต่อนะครับ ซึ่งคลิปนี้ก็เป็นราศีสุดท้ายของจักรราศี การศึกษารหัสชีวิตของผู้คนในราศีต่างๆ ก็จะมีประโยชน์เป็นอันมากนะครับ ถ้าเป็นราศีของท่านเอง ท่านก็จะเข้าใจถึงลักษณะชีวิต ลักษณะของพลังงาน ความชอบ ความไม่ชอบ ท่านก็จะสามารถใช้ชีวิตได้อย่างสอดคล้องกับสไตล์ของตัวเอง แต่ถ้าหากท่านได้ศึกษาเพื่อเรียนรู้ผู้คนที่อยู่ในราศีอื่นนะครับ ท่านก็จะได้เข้าใจลักษณะชีวิต อุปนิสัย ซึ่งท่านก็จะสามารถใช้ข้อมูลเหล่านี้ในการสร้างการปฏิสัมพันธ์ ไม่ว่าจะในเรื่องของสังคม หรือการดำเนินธุรกิจต่างๆครับ ในวันนี้เรามาศึกษาของคนที่อยู่ในราศีมีนกันนะครับ คนราศีมีนคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ ถึง ยี่สิบ มีนาคมครับ คนราศีมีนเป็นราศีสุดท้ายของจักรราศี มีสัญลักษณ์ของราศีเป็นปลาสองตัว ว่ายน้ำสวนทางกัน แต่ก็จะมีเชือกผูกเชื่อมกันต่อไว้ ชาวราศีมีนมักจะเป็นคนที่มีความรู้สึกไว เคลื่อนไหวไปมารวดเร็วเหมือนปลา ถ้าเปรียบกับธรรมชาติ ก็คือขั้นสุดท้ายของธรรมชาติของชีวิตครับ จึงทำให้ชาวราศีมีนเป็นคนที่ค่อนข้างเอาแต่ใจตัวเองสักหน่อย แต่ก็มีจิตใจที่เมตตาอารีและมีคุณธรรม เห็นอกเห็นใจคนอื่น ห่วงใยผู้คนที่ได้รับความยากลำบาก ชาวราศีมีนจึงมักจะเสนอตัวให้ความช่วยเหลือคนอื่นอยู่เสมอ มีความรักความเป็นระเบียบ ทำงานประณีต บางทีก็จะติดเจ้ายศเจ้าศักดิ์อยู่เหมือนกัน และชอบที่จะเป็นมิตรกับคนทั่วไป สามารถปรับตัวเข้ากับใครก็ได้ บางครั้งก็มีอารมณ์อ่อนไหว ชอบเปลี่ยนแปลงความคิดง่ายๆ จิตใจไม่แน่นอน ชอบล่องลอยไปมาเหมือนปลาว่ายน้ำ ความที่เป็นคนใจอ่อนก็อาจทำให้คนราศีมีนสูญเสียสิ่งสำคัญในชีวิตไปเหมือนกัน มักมีอารมณ์อ่อนหวานลึกซึ้ง ช่างฝันและโรแมนติก ชาวราศีมีนจะมีความสุขมากเมื่อได้อยู่ใกล้ๆน้ำ ทำงานใกล้น้ำ มีบ้านใกล้น้ำ จะทำให้เขารู้สึก ล่องลอยแหวกว่ายไปได้อย่างอิสระเหมือนปลาในน้ำครับ ชาวราศีมีน ไม่ได้เป็นคนที่สุภาพเรียบร้อยเท่าไหร่นัก มักมีอารมณ์ที่ก้าวร้าวได้เหมือนกัน และมักจะชอบโลกของจินตนาการและใช้ศิลปะเป็นเครื่องระบายความรู้สึก มากกว่าที่จะอยู่ในโลกของความเป็นจริง มักเป็นคนที่ชอบจดจำระลึกถึงวันเก่าๆ ชอบสร้างบุญสร้างกุศล ช่วยเหลือและคล้อยตามคนอื่นง่าย ไม่ชอบการแข่งขันอะไรมากนัก คิดพอใจสบายใจตามใจตัวเองเป็นหลัก มักปล่อยตัวเองไปตามอารมณ์เย็นก็ได้ร้อนก็ได้ และชอบที่จะเชื่อในเรื่องของโชคลางสิ่งลี้ลับ หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ บ่อยครั้ง ที่ชาวราศีมีนมักมีญาณแห่งการหยั่งรู้หรือมีสัมผัสที่หกครับ ในด้านความรักของคนราศีมีน อาจจะมีความผิดหวังอยู่ในบางครั้ง บางคนแต่งงานแล้วจะมีปัญหาด้านการใช้ชีวิตแยกทางกันอยู่เหมือนกัน เนื่องจากอารมณ์ที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา เหมือนปลาอยากว่ายไปทางไหน ก็แหวกว่ายไปทางนั้น อีกประการหนึ่ง คนราศีมีนมักเป็นคนที่หลงรักใครได้ง่ายๆ และ ชอบฝังใจอยู่กับความรักเก่าๆ ราศีมีนเป็นจักรสุดท้ายของราศี ถ้าจะเปรียบกับรูปร่างคนก็เป็นส่วนสุดท้ายคือเท้า ตามตำรากล่าวว่าถ้าคนราศีมีนเป็นคน ที่มีความรู้สึกนึกคิดที่ดี เท้าของผู้นั้นก็จะสวยงาม แต่ถ้าเป็นคนที่ ไม่มีศีลธรรม เท้าของผู้นั้น ก็จะไม่สวยงาม อันนี้ลองสังเกตดูนะครับ ครับ อันนี้ก็เป็นลักษณะชีวิตและอุปนิสัยของคนราศีมีน ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ฟังในการไว้ในทำนายชีวิตของผู้คนนะครับ สวัสดีครับ